ครับผมวันนี้ก็มากูดูกับดักตอนเช้านะครับ โอเคไปตามดูครับนี่ขอดไว้หลังนี้ครับหลังหนึ่ง มองไปโอ้ติดแล้วครับ โอ้ยนี่ครับ หลังแรกเข้ามาเลยครับผม นี่อันนี้ใส่ไว้สามหลังนะครับ ตัวใหญ่ไหมครับ เข้าเต็มตัวเลยครับ หนูป่ายาคานะครับผม โอเคแต้มแรกมาแล้วครับตัวใหญ่เลย เดี๋ยวโยนไว้นี่ครับ ตามมาดู หลังต่อไปครับผม นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้ครับ นี่ผมขอดไว้ไปเปิดดูก่อนโอ้ติดอีกแล้วครับหลังหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ใส่ไว้สามหลังนะครับป่าเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองแล้วครับผม หลังที่สองครับ หัวเชื้อกันเนินนะครับผมเนี่ย นี่ โอ้ตัวใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวแล้วหลังสุดท้ายครับไปลุ้นกัน ครับตามไปตามไปลุ้นกันนี่ใส่ไว้ตรงนี้ เอาติดอีกแล้วครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ตัวไม่ใหญ่ครับยังไม่ตายเลยครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ตายนะครับ ตัวสีแดงแป๊ดเลย นี่ โอเค ใส่ไว้สามหลังนะครับ สามหลังสามตัวครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดการตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับยังไม่ตายเลย นี่ครับนี่หัวเชื้อนะครับผม หัวเชื้อกระเนินสูตรเข้มข้นนะครับ มีตัวเป็นโดนครับใส่สามหลังสามตัวเลย โอเค